ในแง่มุมทางการเมืองวันนี้จริงๆต้องบอกว่านายกอิงนะคะ หลากหลายความรู้สึกเหลือเกินเอาล่ะเมื่อช่วงเบรกแรกเนี่ยเราได้เห็นภาพที่ท่านนายกเนี่ยน้ำตาคลอไปแล้วเพราะว่าหลังจากได้รับรายงานนะคะ
อืม
กรณีที่รถบัสนักเรียนเนี่ยเกิดเหตุไฟไหม้แต่ก่อนหน้านั้นนะก่อนจะถึงช่วงเที่ยงที่จะได้รับรายงานเรื่องนี้ แต่เช้าเลยนายกยิ้มนะจริงๆวันนี้ท่านท่านยิ้มนะคะเพราะนักข่าวไปถามถึงเรื่องของผลโพลค่ะที่คะแนนนิยมที่นายกได้อันดับที่หนึ่งมาแล้วก็มีการพูดถึงนะคะเรื่องของการทำงานนะคะที่คุณสนธิก็ออกมาพูดว่าในช่วงระยะชักประมาณต้นปีหน้าน่ะ
อืม ค่ะ
ชักชวนเลยลงถนนกัน
อืม
นายกก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งได้ไหมเพิ่งเข้ามาทำงานแค่เดือนเดียวเองขอพิสูจน์ผลงานขอทำงานก่อนนะคะคือถ้ามีอะไรอยากจะแสดงความคิดเห็นหรือจะแนะนำอะไรมาคุยกันก่อนดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ บอกว่าจะไล่แล้วเหรอ อย่าเพิ่งไล่เลยนะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปฟังเสียงของท่านนายกกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งทำงานได้เดือนเดียวเอง จะไล่แล้วเหรอ เพิ่งทำงานได้เดือนเดียวเอง จะไล่แล้วเหรอ จะไล่แล้วเหรอคะ อย่าเพิ่งไล่เลยค่ะ อืม ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณสนธิเลยนะคะ อ้อ พร้อมอยู่แล้วค่ะ วันนี้เราเป็นรัฐบาล เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดคุยกับทุกภาคส่วนอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำให้ประเทศชาติสงบสุขเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าถ้าสงบสุขเนี่ยประเทศคนไทยมีความสุขแล้วเนี่ยต่างประเทศก็ยังจะมาลงทุนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สำคัญค่ะ แนะนำหน่อยค่ะ ยังไงดี เอ่อ แนะนำหน่อยค่ะ ให้ให้ให้ประเทศชาติสงบสุขช่วยกันด้วยยังไงดีนะคะ ได้หมดพร้อม เพราะว่าไม่ไม่ไม่พร้อมมีเรื่องอยู่แล้วนะคะ
นี่แหละค่ะ บอกว่าไม่ไม่พร้อมมีเรื่องแล้วก็ไม่มีที่คิดว่าจะไปต่อสู้
ไม่พร้อมมีเรื่อง อะไรกับใคร
อะไรแบบนี้นะคะนอกจากเวลานี้จริงๆแล้วอยากจะโฟกัสในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะเชื่อนะคะว่าจริงๆแล้วถ้าเศรษฐกิจดี
ค่ะ ค่ะ
คนไทยมีฐานะที่รวยขึ้น สบายขึ้น อารมณ์ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ เธอบอกว่าไม่ได้อยากจะมีเรื่องอะไรหรือกับใครเลยถ้าเรารู้สึกว่าประเทศชาติมันดีพร้อมเดินหน้าต่อ
ค่ะ
เศรษฐกิจมันไปได้ นั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะให้เป็นนะคะผู้สื่อข่าวก็สอบถามอีกนะคะ บอกว่าคิดว่าการนำคนลงถนนเนี่ยนะคะ เป็นการเมืองหรือว่าเป็นการขับไล่แบบเก่าหรือเปล่า
นายกเลยบอกว่าก็ไม่ได้คิดเรื่องการลงถนนอะไรแบบนั้นเลยนะคะคิดว่าถ้ามันถึงขนาดต้องลงถนนกันจริงๆอ่ะมาคุยกันก่อนก็ได้ค่ะลองฟังเสียงนายกพูดถึงตรงนี้ดูนะคะ
ไม่ไม่ได้คิดเรื่องการลงถนนเลยอะค่ะ ก็คิดว่าถ้าจริงๆต้องขนาดถึงว่าลงถนนกันจริงมาคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ว่าปัญหาคืออะไร แล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันมันน่าจะคุยกันได้อะค่ะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องต้องใช้ความเกลียดชัง หรือว่าความรุนแรงเข้าเข้าเข้าหา คิดว่าทุกท่านคุยกันได้อยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าจริงๆวันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ เราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มาจากหลายพรรค เราก็คุยกันได้นะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจริงๆแล้วจังหวะนี้นายกนี่ก็คือขอบคุณแล้วก็พร้อมขอตัวไปแล้วนะจะไม่ตอบคำถามแล้วแต่ว่าผู้สื่อข่าวเองเนี่ยนะคะก็ถามอีกหนึ่งคำถามคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
บอกว่าเป็นเพราะตระกูลชินวัตรหรือเปล่าที่ทำให้มีการอยากลงถนนอีกครั้งทั้งๆที่เพิ่งจะมาบริหารงานเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนายกก็เลยกลับมาตอบใหม่นะคะบอกว่าสมมุติว่าเมื่อปี
ค่ะ ว่า
สองพันสิบเก้า
อืม
ที่ดิฉันแต่งงานแล้วถ้าเกิดว่าดิฉันเปลี่ยนนามสกุลหมายความว่าตอนนี้จะไม่มีปัญหาใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
ตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ไม่ได้อยากจะให้มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ก็ย้ำว่าไม่อยากจะมีเรื่องมีราว อยากจะขอเดินหน้าทำงานต่อ
ค่ะ